เลดี้ปรางน้ำตาซึม หมดเปลือกความรักที่ไม่มีใครรู้ค่ะสำหรับนักแสดงสาวปรางกัญญารันได้มาเปิดใจแบบลึกซึ้งในรายการ Woody เอฟ เอ็ม ค่ะ ถึงจุดเริ่มต้นความรักจากกระแสคู่จิ้นสู่คู่จริง ชีวิตในตอนนี้เป็นทั้งนักแสดงแล้วก็เป็นศิลปิน ได้มีโอกาสทำเพลงแล้วทุกๆเพลงเราพูดความรู้สึกของตัวเองออกมาหมดเลย ซึ่งเพลงล่าสุดไม่เคยได้เห็นตัวเองที่ยิ้มได้มากแบบนี้ ก็ตั้งใจเขียนขึ้นมาให้กับคนปัจจุบันปรางบอกว่าที่ผ่านมาก็จะเขียนความรักครั้งเก่า เพลงที่สองก็เป็นโมเมนต์ของการจีบ การเริ่มต้นเข้าสู่ภาวะอีกครั้งหนึ่ง แต่ในตอนนี้เรารู้สึกว่าชีวิตเติบโตขึ้นมากแล้วในเรื่องของความสัมพันธ์ ถึงแม้อาจจะไม่เคยได้พูดตามสื่อมาก คือความจริงก็อยากให้เรามั่นใจด้วยความสัมพันธ์ ถึงจะพูดออกมาเพราะเราก็โตแล้วก็รู้สึกว่าอยากเขียนเพลงเพลงหนึ่งเพื่อขอบคุณคนคนนี้มันมีประโยคหนึ่งพูดกับคนที่เขียนเพลงนี้ว่า ในชีวิตที่ผ่านมา หนูเป็น big supporter ที่ดีมาตลอดในความสัมพันธ์ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องผิด มันคือความสุขของเราเช่นกัน ในการได้เป็นผู้สนับสนุนคนคนหนึ่ง คนที่เรารัก มันเหมือนอยู่ในโมเมนต์ที่เขาแบบหันมาเมื่อไหร่ก็เจอเราอยู่ตลอด แต่ว่าเวลาที่หนูหันไปไม่เคยเจอใคร แล้ววันนี้หนูก็รู้สึกว่าอยากเขียนเพลงที่เราขอบคุณ เพิ่งเข้าใจ feeling ที่หันไปแล้วเจอคนที่ support เราอยู่ มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆเลยนะ ไม่เคยมีความรู้สึกนี้มาก่อนในชีวิต ไม่ได้โทษใคร ไม่ได้อยากให้ไปพาดพิงถึงใคร เพราะจริงๆที่ผ่านมามีความสุขมากๆในทุกๆความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น บอกแล้วว่า happy ที่จะเป็นนัก supporter ที่ดีในความรัก แต่เราก็แค่ไม่เคยมีความรู้สึกนี้ เลยอยากหยิบความรู้สึกนี้ใน moment ที่แบบหันไปแล้วไม่เคยเจอใคร แต่วันนี้หันไปแล้วเจอเขาอยู่ตลอดเวลาค่ะ